สวัสดีครับพี่น้องประชาชนและพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะครับสำหรับการ รวมตัวกันของกลุ่มผู้ก่อเหตุบริเวณสามแยกดินแดงเมื่อวานนี้นะครับวันที่ 13 กันยายน พุทธศักราช 2564 นะครับได้มีการรวมตัวกันเวลาประมาณ 18 นาฬิกาบริเวณสามแยกดินแดงนะครับผู้ชุมนุมหรือว่าผู้ก่อเหตุนะครับยังคง ดำเนินการละเมิดกฎหมายในหลาย ๆ บทบัญญัติ นะครับไม่ว่าจะเป็นการปิดการจราจรโดยนำแผงเหล็กนะครับนำสิ่งของอุปกรณ์ต่างๆรวมทั้งลวดหนามของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับมาใช้กีดขวางการจราจรบริเวณสามแยกดินแดงและบริเวณทางลงอุโมงค์ทางลอดนะครับสามแยกดินแดง ได้มีการ โรยตะปูเรือใบ นะครับ ทำให้พี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมาในละแวกนั้นได้รับความเดือดร้อน นะครับนอกจากนี้กลุ่มผู้ก่อเหตุนะครับยังได้ทำการวางเพลิงเผาทรัพย์ นะครับโดยที่สำคัญก็คือพัดลมดูดอากาศหรือพัดลมระบายอากาศ นะครับในอุโมงค์ใต้สามแยกดินแดง นะครับมีการเผาทรัพย์และทำลายผู้ควบคุมนะครับบริเวณใต้ทางด่วน นะครับแล้วก็จากนั้นมีการจุดเพลิงนะครับเผาทรัพย์ยางรถยนต์ นะครับกระจายโดยทั่วสามแยกดินแดง นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการประกาศเตือนและให้หยุดการกระทำดังกล่าวนะครับแต่ปรากฏว่า ผู้ก่อเหตุก็ยังคง ดำเนินการละเมิดกฎหมายนะครับ เวลาประมาณ 20:30 น.นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ออกมาทำการดับเพลิง ในบริเวณต่างๆและก็ได้ทำการ รักษาความสงบเรียบร้อยในบริเวณสามแยกดินแดง นะครับ เวลาประมาณ 21:30 น.เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการจับกุมตัวผู้ก่อเหตุต่างๆมาดำเนินคดีตามกฎหมายทั้งสิ้น นะครับรวมทั้งสิ้น 11 คน นะครับ ใน 11 คนนี้เป็นชาย 10 คนหญิง 1 คน นะครับได้นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสน.ดินแดง นะครับดำเนินคดีในข้อกล่าวหา ร่วมกันสมคบกันตั้งแต่ 10 คนขึ้นไป ก่อความไม่สงบเรียบร้อยหรือก่อความวุ่นวายในบ้านเมือง และเมื่อเจ้าพนักงานนะครับสั่งให้หยุด และไม่ยอมหยุดการ กระทำดังกล่าว ซึ่งเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 215 และ 216 นะครับความผิดฐานร่วมกันทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานซึ่งปฏิบัติการตามหน้าที่ นะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 138 การวางเพลิงเผาทรัพย์สิน นะครับทั้งที่เป็นทรัพย์สินส่วนตัวและทรัพย์สินอื่นๆนะครับตามมาตรา 200 นะครับแล้วก็ความผิดอื่นๆที่ผู้กระทำผิดได้กระทำไป นะครับในส่วนนี้ ยังมีการนำพา นะครับเครื่องกระสุนปืนและวัตถุระเบิด นะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการตรวจค้นนะครับและยึดไว้ นะครับแล้วก็ นำตัวมาดำเนินคดีในข้อหา พกพาหรือมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน และวัตถุระเบิดซึ่งเป็นความผิดตามพรบอาวุธปืนและวัตถุระเบิด นะครับมาดำเนินคดีอีกส่วนหนึ่งด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับเมื่อวานนี้เวลา 13 นาฬิกานะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจของ กองบัญชาการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับได้ไปทำการจับกุมตัวนะครับผู้ที่ นำเข้าผลิต เผยแพร่หรือส่งต่อข้อมูลอันเป็นเท็จ นะครับอย่างที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลได้เรียนเตือนไว้ นะครับโดยเฉพาะมีการเผยแพร่ข้อความที่ว่า น้องที่โดนตำรวจคฝ.ขับรถกระบะชน แล้วลงมากระทืบซ้ำขณะนี้เสียชีวิตแล้วขอแสดงความเสียใจกับน้องด้วย เราคนไทยปล่อยให้พวกมันกระทำอย่างนี้ต่อไปอีกหรือ ไม่ออกมาช่วยเด็กๆกันครับ นะครับซึ่งข้อความดังกล่าวเป็นข้อความอันเป็นเท็จ นะครับแล้วก็ก่อให้เกิดความเข้าใจผิดในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับก่อให้เกิด ความวุ่นวายในบ้านเมือง นะครับ ผู้กระทำดังกล่าวนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการประชาสัมพันธ์เตือน นะครับในหลายๆช่องทาง นะครับแต่ยังคงดำเนินการส่งต่ออยู่ นะครับซึ่งในส่วนนี้ตัวผู้นำเข้าผู้ส่งต่อนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะต้อง ติดตามสืบสวนจับกุมมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป นะครับสำหรับในกรณีนี้ได้จับมาที่จังหวัดระยองนะครับแล้วก็นำตัว นะครับส่งพนักงานสอบสวนสน.ดินแดงเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย นะครับตามคดีอาญาที่ 579/2564 นะครับในข้อหา นะครับตามพรบคอมพิวเตอร์มาตรา 14 นะครับก็ในส่วนนี้นะครับเป็นบุคคล นะครับที่ออกมานอกเขตสถานในช่วงเวลาที่มีการห้าม โดยไม่ได้รับอนุญาตและไม่มีเหตุอันควร นะครับซึ่งจากการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจทำการตรวจสอบกับ6สมาพันธ์ นะครับที่เราทำข้อตกลงไว้นะครับก็ไม่ยืนยัน ว่าเป็นนักข่าวนะครับที่ได้รับอนุญาตนะครับคงจะต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับก็ถ้า6สมาพันธ์รับรองเนี่ยเราก็อนุโลมนะครับถือว่าเป็นนักข่าวถูกต้องตามระเบียบนะครับตามข้อตกลงกับกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับแต่ว่าเมื่อถ้า6สมาพันธ์ไม่รับรอง นะครับ ทางเจ้าหน้าที่ก็คงจะต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
ก็แล้วฝากในส่วนของผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ที่เรียกตนเองว่าฟรีแลนซ์นะฮะแล้วก็ยูทูบเบอร์บล็อกเกอร์ด้วย นะครับเท่าที่ทราบคือ ทาง 6 สมาพันธ์หรือ 6 สมาคมนะครับก็พยายามที่จะจัดระเบียบนะครับพวกที่เข้ามาในพื้นที่นะครับผมทราบว่าทางสมาคมสมาพันธ์ทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะดำเนินการจัดระเบียบอยู่นะครับก็ฝาก สื่อมวลชนฝากผู้ที่จะเข้ามาทำข่าวนะครับ ต้องมีสังกัดนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผู้สื่อข่าวในประเทศหรือต่างประเทศเองนะครับเพราะว่าที่ผ่านมามีผู้ที่อ้างว่าเป็นลักษณะเป็นฟรีแลนเซอร์ของผู้สื่อข่าวนะครับทั้งในและต่างประเทศนะฮะเข้ามาทำข่าวซึ่งตรงนี้ก็คงจะไม่ได้เอกสิทธิ์หรือว่าสิทธิพิเศษในเรื่องของการทำข่าวนะครับอยากให้ปฏิบัติตามสื่อมวลชนที่เป็นสื่อมวลชนที่เป็นส่วนใหญ่นะครับเขาสามารถที่จะมีสังกัดได้เพื่อที่จะได้รับความคุ้มครองนะครับ